ต่อไปจะเป็นการลบผู้เช่าในห้องพักออกนะคะ ในกรณีที่เราทำผิดพลาดหรือเราต้องการลบค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องมาที่เมนูห้องพักนะคะ แล้วก็ทำการเลือกเดือนที่ท่านต้องการที่จะลบข้อมูล หรือว่าช่วงเวลาที่ท่านต้องการลบข้อมูลของผู้เช่าในช่วงนั้นนะคะ จากนั้นค่ะ ก็ทำการลบได้เลยอย่างเมื่อ EP ที่แล้วค่ะ เราทำการเพิ่มผู้เช่าในเดือนมิถุนายนในห้อง A105 ไป เดี๋ยวเราจะทำการลบนะคะ วิธีการก็คือกดเข้าไปในห้องได้เลยค่ะ เสร็จแล้วท่านจะเห็นรายชื่อผู้เช่าที่ท่านทำการกรอกข้อมูลไปนะคะ ท่านจะเห็นว่ามีรูปถังขยะตรงนี้ค่ะ ให้ท่านกดไปที่รูปถังขยะ ระบบจะถามค่ะว่าคุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบข้อมูลนี้ ถ้าแน่ใจแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะแจ้งเตือนว่าลบข้อมูลสำเร็จ กดโอเคค่ะ เท่านี้ค่ะ ในเดือนมิถุนายนห้อง A105 มันก็จะไม่มีสีขึ้นมาแล้ว ก็จะกลายเป็นห้องนี้ว่างนั่นเองค่ะ